กูเป็นนี่เดียว
ไอ้ที่หาย
เฮ้ยยังกินประจำซะหน่อย
ลืมปิดเอาไอ้นี่เอาพี่กันออก
ได้ปรับปรุงไหม
ชื่ออะไรอ่ะ OPZ เหรออ๋อ OFZ Zero Off Zero คุณเรียกว่า OPZ IV มึงเห็นยังว่าพี่พีจะสูญเสียชื่อไปแล้วอ่ะ เขาบอกว่า Roblox ตั้งมาตรการห้ามตั้งชื่อว่า Roblox อ่ะ Mister Roblox มันจะไม่มีแล้วเลย
กูยังไม่รู้เลยพี่พีตั้งชื่อว่าอะไรกูไม่ได้สนเลย
เขาบอกมันจะเหลือแต่ Mister No XP อ่ะ พี่คุณดูที่บิเกตกระดามันโคตรอ่ะ พี่ผิดพูดผิดไม่อ่ะไอ้เหี้ยคาเลย
ที่ก็ปรับสมดุลไม่ใช่ ไป เรทมัน <laughs> เป็นเรทแบบโอ้ หันที่กระตุกกึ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 ก อร่อยขึ้น
แค่เดียวแหละไม่มีไททันวิ่งข้างๆอ่ะ ไม่โปรโมทเลย
ไม่ใช่มีโซโลรอฟันอยู่อะ
ชิบหาย
ไอ้อะมึงต้องพูด
เราสู้บ้านตรง
โอ้หลายหน้า
ไหล ก็
ดีลาย
เป็นเลื่อนไหลแล้วกัน
โคตรเหี้ยเลยนะยินดีรับสู่ PUBG ครับนี่คือลายของ PUBG นี่คือยินดีรับสู่ PUBG ยินดีรับสู่ PUBG
เมืองอะไรวะเมืองนี่ลงเมืองนี้นะ
ไหน
เปิดไมค์พูดกับมัน
เอลเดียเหรอ
เออโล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 
เอลเดียป่ะ
ลง
อะไรหมี skin คริสตัลโรสปีนี้มา3ตัวนะ
บอกกันหน้าปะ
มอร์กาน่ามิดฟอร์จูจะโ
ถ้ากูจะเอากูน่าจะยาโอกกูน่าจะตัดเพราะยาโอกกูเล็งแค่สกินเดียว
เดี๋ยวได้ แต่อยู่แต่เขาบอกว่าที่ มันแปลกที่ว่าอยู่ดีๆมันมีอัลเฟมาเพราะ skin อัลเฟโคเว่นมั้ง จะเข้า
กูรอนี่เดี๋ยวกูน่าจะเอามิดฟอร์จูนเอดีซี
เขาบอกว่าเผลอๆอะอาเฟียไม่ได้มาเป็นตัวแบบว่าไม่ได้มาเป็นตัวให้ซื้อเล่นเว้ยแต่จะมาเป็นตัวให้ทดลองเล่นเว้ย
คิดตลด
เออ
มันน่าจะทดลองก่อนแหละว่าตัวมันค่อนข้างแบบ mechanic มันค่อนข้างแบบ ยังไงเดีย
แต่ไอ้
ต้องเล่น ต้องเล่นระดับหนึ่งอ่ะ
นั่นเข้ากูว่าว้าวเหมือนกันนะมันชื่ออะไรนะไอ้ตัวลูกตา
หัวเวลไอเวลคอร์ส
เออเวลคอร์เข้ากูว่าว้าวนะกูอยากเล่นเลยอยากเล่นพอดีเลย
กูคิดอย่างเดียวนาตาย่ามาทำไม
ไอ้เหี้ยมันแบบเฮ้ยเหี้ยงั้นก็แบบมีโอกาสที่มาตาหากูจะเข้าแล้วเดี๋ยวว่าอย่างเงี้ย
7 คน คน7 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 คน11แล้วหยิบปืนทุกอย่างข้างหน้าใครวะ ไททั่นนี่หว่า
แต่อย่างน้อยก็มีตัวที่เฮียเล่น เฮียเล่น ที่เฮียเล่นมันกล้องมันไวยังวะมันกล้องจริงมันไวยังวะหรือว่ากล้องตา
โตสตาร์ดาเกโต
เอ้ย แล้วทำไมเป็นเลงค้างอ่ะ โอ้ย
นี่กูเจอ เกมนู้นอ่ะ
เป็นเลงค้างเฉย
นี่ กล้องไวจัดเลยแป๊บนึงนะ โอ้โห เฮ้ยเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ M24มีหรือเปล่า
อืม
24โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเลย
ตัว ตัวอยู่ไหนเอ่ย
เนอะรู้สึกว่า PUBG มันแหลกกว่าเดิมเนอะ คุณรู้สึกไหม
ปกติเดี๋ยว
เดี๋ยวนะกูลืมไปตั้งค่าเลยเดี๋ยวกูไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งดีกว่า กูลืมตั้งกูลืมลง driver PUBG ป่าวะกูลืมลง driver PUBG ป่าวะ Those stand that ghetto ส่งนมที่นม หมดโปร มาแล้ว
ใช่สมดุลมันเป็นอะไรไม่รู้
ไหลลื่นอะไร
ดุลปรับแล้วมันแบบ frame rate มันร่วงแปลกๆทั้งที่ frame rate ก็ไม่ร่วงนะ ไปมา
frame rate ไม่ร่วงแล้วแต่ภาพมันกระตุกนะแต่ frame rate ไม่ร่วงเลยนะ ไหลปกตินะ
เปิด frame gen
ชื่ออะไรพูดที่อะไรวะ มีไปเอามึงเอา M24 ไป
ไป ไป
เดี๋ยวนี่วะ
เอาละ
มึงร้องเพลงโทมัสได้ไหม เฮ้ยไททันไททันไททัน
ไอ้ขอต้อยหน่อย
มึงใส่เกงทำไมอ่ะ
ช่วงนี้กันโดนลิขสิทธิ์ ไม่อยู่ไหนวะ
ที่ที่อะไรมึงซื้อลิขสิทธิ์มา collab แล้วพวกยังลิขสิทธิ์อะไรอีกอ่ะ
11ผมเอ๊ะคนอยู่ไหนวะ
ยินเสียง ก็หายไปแล้ว
เปิดเกมเจนจริงป่าวะไอ้เหี้ย ยูฮันดิซี
วิ่งออกไปแล้ว
เอ๊ะยังห้าอยู่เลยเฮีย
ไม่วิ่งออกไปตัวหนึ่ง
เออใครยิงกูอ่ะ
ล่าง
เสียใจด้วย
โอ้เอาทำไมไม่ฟันอ่ะ เอ้ย วิ่งลงเลย จะมีอีกตัว
กำลังตามไป
เฮ้ยอย่างนี้มันต้อง เฮ้ยไม่ใช่
เปลี่ยนแก๊สก่อนเป็นแบบ
เจอละเจอละ
เปี่ยมมาแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่จะดีไม่เยอะ กูอยากเล่นอย่างนี้มานานเลยเนี่ย
หมดยังไง
ข้างใน
ยัง
เดี๋ยววะ
แต่ว่า
เดี๋ยววะไม่กูจะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง ติดตึกอีก
ตีนมาจากไหนวะ
เฮ้ยไม่ใช่
ธรรมดาธรรมดา
เจ๊ ร้านทำไมวะ เหี้ยคนกำลังเบียวเลยฮะ มีแต่มันเป็นเอเลนนะเดี๋ยวกูเป็นมิคาสะให้
ไม่เอา
โอ้โหเอาดิเต้ดิใหญ่ใหญ่ใหญ่วะ
Head toward this point.
เอเลนนะเดี๋ยวให้เฮียเป็นมิคาสะ นี่เฮียต้องพูดว่าอะไรนะ
ใช่ หมี
ไม่บอกไม่ใจ
เดี๋ยวกูเป็นไรเนยเดี๋ยวกูเป็นไรเนยเอง
กูยิงหัวมึงเองหมี
เมย์มึงเอา ไททันจู่โจมไปเหรออะไรเงี้ย
เปล่าไม่ใช่ท่ามือด้วยไททันวิปริต
เฮ้ย เฮียปวดคอเฮียนี่ แทนป่อหรือเปล่าเฮ้ยรถมา รถมาไอ้รถมา
ไททันวิปริต
เฮ้ยเลยนี่
หัวเหลืองอ่ะ
ข้อดีของการมีเครื่องขยายสามมิติไปแล้วช่วยด้วย
I need a grip.
ไอ้มาตามกูมามันอะไรยิงกู
I need consumables.
ไหนวะ ไปละ
Head toward this point.
โอ้ยยิงตัวแล้วมันไม่เล็งให้ว่ะ
ไป แล้ว
แต่ว่า
ระบบ
เข้าบ้านดิเข้าบ้านเข้าบ้านไป
ปรับใหม่ ปรับใหม่แป๊บนึง
โอ้ยเขาได้เปิดยิงซ้ายขวาด้วยชิบหาย
เชี่ย แม่งมันว่ะเหี้ย
Watch out!
รถอยู่นี่
ชอบอ่ะ
อ๋อกูเจอแล้ว
ขอแค่นี้ นี่ตรงนี้กูขอแค่นี้
ค้าง เปิด
กูได้เบียวอ่ะกูก็มีความสุขแล้ว ว่าไหม
ไม่ต้องเลยมึงจะสามมิติไปไหน
Location.
ไอเด็กเหี้ย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
กลางถนนกลางถนนกลางถนน
Marked a location.
วะ เอาแค่ปืนหาย
เอารถไฟชนนะรถไฟชนนะไอสัตว์
หลบแล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบ
หลบเข้านี้มันหลบเข้านี้
เออเออ
ไม่ปล่อยแล้วไอ้สัตว์
ไปไหนวะ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไหน มันต้นขาเลย
อาด
มันหายไปแล้วหมีตัวนั้นนะ
บนเขา
Watch out!
โดดอยู่โดดอยู่กลางร่ม
ไปแล้ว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 
กดฟันไม่ติดเลยอ่ะ นั้นยังกดติดอยู่เลยฟัน
นี่กูเล่นท่าโชว์กูเล่นท่าโชว์
ติดกูดาวเลยเหี้ย
กูยอมเสียเลือดอ่ะเพราะกูขอกูได้เล่น กูมีความสุขแล้ว กูขอได้เบียร์กูแค่นี้กูมีความสุขแล้ว
งั้นมึงซื้อกินแล้วล่ะเบส
ใช่นะ
มึงซื้อกินแล้วล่ะ โอ้ย สตู
ไหน
นอนละ
บอกมาเอเลนมาร์กมาเลย
ตายแล้ว
เฮ้ยคือยายสมิติใส่คูณสี่ด้วยวะ
มึงมาใส่นี่ดิอันอัพอ่ะไออัพแก๊สให้มันเยอะๆ ใส่ยัง
เฮ้ยคน
Watch out!
เข้ารูตูด เข้ารูตูด
ยิงในวง
Watch out!
ต้นไม้
เวลา
ล้ม
ตายหมดล้มหมดล้มหมดล้ม
ออกมาเจอกันเองเมื่อกี้คุณตี้
มันสี่ตัวนะกูเห็นมันมีสองที่
ได้เวลาละไว้ละเจอกัน
โปรเจกต์เอลเดียนี่มันสุดยอดจริง
แล้วต้องบอกรู้จักมาเล่ดิเหี้ยถ้าเป็นปืนต้องเป็นพวกอย่างพวกมาเล่ดิ ไม่ได้ตายนี้หมดเลยไอ้พวกนั้นนะ
เอเดียมันอะไรนะ บาซูก้าแต่ไม่มี กับไอเนี่ยปืนคกอะ
เอ๋บาซูก้าปืนโคก
ไม่มาสักที
เราเป็นพวกกอบพลดีไงใช่ไหมเราเป็นพวกกอบพลดี
ตู้ใกล้ๆว่ะ ให้หมีแปลงร่างแล้วก็ต้องอยู่ใกล้ๆหมีจะได้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเฮียกูโดนยิง
นู่นบนรถไฟบนรถไฟเฮ้ยบนรถไฟ
เขาบอกว่า
<laughs> บนรถไฟเอาไม่ใช่ จากไหนวะ
เขาบอกว่าไอ้ไททันเนี่ยแม่งแพ้โบโลตอฟไปเหี้ย โบโลตอฟแม่งโดนทีเดียวอะแล้วก็ไหม้สามทีระเบิดเลยไททัน
ไปเปิดเพลงได้ โอ้เออนึกว่าจะเป็นเพลง
มันคนละอีเวนต์กันไม่ใช่เหรอมีรถไฟกับอีเวนต์เนี่ย
มันเอามารวมกันเฉย
เออ ไปไหนมันจะนั่งเกาะไปไหนมาเล่อะ
ๆนั่งก็โอ้โหเหี้ยวงถอยโดดลงเลย
ไม่กูบินแล้วกูบินแล้วช่วยด้วย ว่าไงเราหน่วยตำรวจทั้งหลาย
ระยะโคตรสั้นเลยอ่ะ
รีวายรีวายพูดกับเออร์วินว่าไงนะไปตายซะ ไอ้รถมาเฮียรถมา
คน
ไอ้หมี
อ้าวสอยตูดใครนะมึงไงสัตว์
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหน
ผีเจอได้ไม้สัตว์
โดน
ไข่ตั้ง
จอดจอดจอดเขาจอดเขาจอด หลังข้างหลัง ไอหมีขวาง
เจ็บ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 ล้มล้ม
ล้มตัวหนึ่ง
ล้ม
ไป
ไปไหน
ตก
เอาต้นไม้ไม้ต้นไม้นู่นน่ะนู่นน่ะ
Watch out!
กอดตูดไอ้หมีไหมอะ
โอ้ยย่าอ้าวหาย
นี่มันเอเลนกับเอเลนกับวิคาสาเลยว่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเป็นอาร์เมนเองกูเป็นไททันไม
กลายเป็นอาเบสอ่ะ
ไม่เป็นอาเบน
เอหมี
เฮียต่อผมเฮียขึ้นผมได้ปะเฮียขึ้นไหลผมได้ปะ
เอมี
หัวรัฐศาสตร์
มีขปื้ม
ที่หายไททันหมด
มึงก็กินเฮียเปล่า
ไม่วิปริตแม่งหมดไวเว้ย
โอ้เวลา <coughs> เวลาการ
เอาไม่ได้พูดผิดจริงอ่ะหมีมึงต้อง
เวลาไอเนี่ย
พูดไม่รู้เรื่องเลยไหมพูดดิ
เวลาโดดลงมัน ใช้ <laughs> เกินคนย้ายไม่ได้ เวลาโดดลงอ่ะ ไททันมันต้องบินเกาะไปอย่างเดียว
หมดแล้วไอ้
ดูคนช่ำมันเล่นเป็น แมงม้วนตัวอยู่ในเล่นเป็นสไปเดอร์แมนเลย
อะไรวะ มึงเล่นผ่านไฟเดอร์บ่อยมึงก็น่าจะรู้นะเล่นไงเบส
มันไม่เหมือนกันไอ้หมีไม่เหมือนเลย
โคตรง่ายเลยเล่นง่ายกว่าผ่านไฟเดอร์เยอะเลย
ไอ้แค่ผ่านไม่เว้ยคือผ่านไฟเดอร์มันอันเดียวไงและนี้มันเหวี่ยงตามแรงเหมือนผ่านไฟเดอร์ไม่ได้ไง ไอ้เหี้ย
นี่มัน
ถ้าเกิดมึงเหวี่ยง
นี่มึงก็แค่ถ้า
ทื่อๆอ่ะ
เลยแบบ
มึงอยากให้มันพุ่งไปข้างหน้ามันก็แค่สองอันถ้ามึงอยากให้พุ่งไปข้างๆไวๆก็อันเดียว
ไง
ไม่ข้างมันไม่ข้างหมี
ถ้าเกิดมึงอยาก แบบ ผ่านไฟเดอร์กูช้ำไปหนาแรงไงกูแบบกูไปไวกว่ามึงอ่ะกูบอกเลยกู
มันเป็น skill เหมือนวงไอเนี่ย ชื่ออะไรนะแอลอ่ะ ตัวดวงจันทร์ชื่ออะไรนะ
การ
แดน่า
เออไดอาน่า skill อ่ะ งั้นเลยมันแค่เบี่ยงตัวไปนิดเดียวแต่ว่ามันเลี้ยวไม่ได้
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีไททัน
มาไหม
ม้ามีไม่ใช่เหรอ
ไออินโซซาเกโย
มันมี skin ม้าด้วยนี่พาร์ทที่อยู่กับรีวาย
เอ้ยระเบิดลงหลังกู กันอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอวะ
ชินโซเกโย นี่แหละเบสตอนในป่าไอ้เหี้ย
เอาไอ้นี่มาดิ เอาบรรพบุรุษมาดิ
มึงต้องเล่นคาบินดิเฮียเล่นทีไททันน่ะ
บรรพบุรุษเปล่า
กูอยู่เนี่ย กูอยู่เนี่ยเบส
ไหนมึงอยู่ไหน
มองขึ้นมาเด็
ทำอะไรขึ้นไปได้ไง
มีบอลลูนอยู่
ขึ้นไปไงอ่ะ
เชือกมันไม่ถึงด้วยนะจะโคตรสั้นเลย
เออ พบพวกบาเล่ว่ะ
เพื่อนยิงเพื่อน ถึงเท้าใกล้พี่ ข้างล่างข้างล่างเลย
รถไฟ
ใครยิงพี่
มีรถอยู่ข้างๆอ่ะ
แตกหนึ่ง ในบ้านมีตัวหนึ่ง
บ้านไหน
Watch out!
สองตัว
ได้เวลาแล้ว
สุดหมด หนึ่ง
ลุงปอดแม่ม
แตกสอง เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
ได้ยินเหมือนกันนะ
เออมีอีกตัวหนึ่งนะ
อยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่ข้างล่างตีนพี่อ่ะ
ตั้งตีนเหรอเดี๋ยวลุกให้
ยิงมันยิงทะลุขึ้นมาได้ไง
ไม่เห็นเลยว่ะ
ล่างอยู่ข้างล่าง
เจอละ
เห็นตึกเห็นตึกเห็นตึก
ชั้นบนปะชั้นสองปะ
ตายละตายละอยู่ข้างล่างเปิดประตูออกมาโง่ๆเลย
ไม่เมื่อกี้มันยิงขึ้นมาข้างบนได้ปะ
มากมอง
ฝั่งนู้นยิงไม่โดนพี่ รอได้สิ รอได้สิพี่จะได้บินตามไป ไอ้หัวทองนี่ มันไอ้นี่นี่หว่าเอาหมี
เดี๋ยว
ทองเลยเนี่ย เอาโดดบักด้วย
ข้างหน้า ไททันแม่งมีกำหนดเวลากูนึกอุลตร้าแมนไอ้เหี้ย
นั่งนั่งนั่ง มาร์กไม่ได้อีกแล้ว ทุกเกมเลยเว้ยกดมาร์กไม่ติดนะ
อ๋อมันยิงไททันมันบังอาจทำร้ายไททัน
ตัวสองตัว ไม่โดน
เสียงนี้ไม่ใช่แต่จริงๆจริงๆ
แม่งจิกดาวเลย สงสัยต้องไปหาไททันเกาะกับ ไททันจู่โจมไอ้เหี้ยไม่ต้องลงไหนวะ
หมดไปแล้วป่ะนั่นโดยโยมอ่ะมันมีอันเดียวไม่ใช่เหรอ
มันต้องไปลงตรงเนี้ยไอ้เมืองอ่ะ
มีคน
ปืนที่อีเวนต์อย่างเดียวอ่ะ
ฮะ ตายได้ไงวะ
ถ้าพี่ยิงมันจะตายแล้ว
ยิงแม่งเมื่อกี้สเปรย์ไม่โดนเลยนะมันไม่โดนเลยขอบมันไม่โดนเลยเลย สงสัยกระสุนไม่เจาะเลือด
โอ้ยวงมา
ต้องมีสักคนโอ้ยมันล้มเฉยๆนะแปลว่าเพื่อนยังอยู่นะ เฮ้ยเคียของแต่งดีนะเราเนี่ยขอแล้วกันไอ้เหี้ย ปีเจเนี่ยมีเนี่ย โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กระสุนเก็บเสียง
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยนะอยู่ใกล้ๆกูเลย
ตรงนี้ตรงนี้
เฮียเหลือคนเยอะจังวะไอ้เฮีย
เหี้ยคน
Watch out!
ผมชอบจริงๆไอ้เหี้ยเกมมาร์กง่ายไอ้เหี้ยไม่เหมือนเหี้ยไม่ง แค่บอกที่หน้ากลับไปเดลต้า
ใช่เหรอ
ล่างล่างล่าง
ได้หมดแหละ
Marked a location.
ไม่ซีเรียสหรอก
ล่างอันหนูอีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
บอก ของแตกด้วย
หมดแล้วเฮียเข้าหมดร่างคนธรรมดาแล้วตู้ไม่ได้แล้วไททัน ในเมื่อฉันก็จะเป็นทีมสำรวจ
ใครมันยิงอยู่บนรถไฟไว้ไอ้เหี้ย เออแล้วทำไมกูเจ็บเรื่อยๆกูเจ็บเรื่อยๆเลยนะ
มาแล้ว
เรื่อยๆ กูเจ็บเรื่อยๆ
เอ้ยเบส
อยู่นอกวงนะอยู่นอกวงนะทำไมกูเจ็บเรื่อยๆเลยอะ
อ๋อมึงอยู่ข้างบนรถไฟข้างบนรถไฟไปเจ็บเรื่อยๆ
เอาไม่รู้เออ รางมันช็อตเหรอ
เออ รางไฟฟ้าไอ้เหี้ย
You can reborn tonight
และมันเพื่อนมันไม่เห็น เจ็บเลยอะเจ็บนะไม่เจ็บ
อิติลชัยโดคือ
กูแม่ง
เวทอิติลชัยไปแล้ว
เพลงแม่งมาเลยอะ โคโนโกเรเซ
ข้างบนข้างบนข้างบน
กา วะ
Marked a location.
โด โน คือ
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้ AWM
AWM เล็งไม่อยู่เล็งไม่อยู่ ยิงเลยลุมยิงเลย
เพื่อนอยู่ไหน
เออถ้าได้ชิโอไอทา
อยู่ไหนวะ
ไง เซกายวะเงือสังโก คือดา โซเลเตโม โตมามุโย แปลงร่างว่าจังหวะนี้
แกไม่ได้ไททันหมดแล้วเฮีย
โดดเหยียบ โดดเหยียบเลยไหมฝั่งนู้นอ่ะ
ไททันหมดแล้วหมดแล้วไททันหมดแล้วมันไม่ใจแล้วหมดเวลาแล้ว
ไททันแล้ว
ได้เวลาพี่
ไม่ใช่ไททันไทม์แล้ว it's more เบียไทม์แล้ว
รอด 5เหลือ 3
ตรงนี้ airdrop airdrop เป็น AWM แน่นอนจากที่มันถือเมื่อกี้ เลี้ยวซ้ายขวาเปิดตรงไหนนะ
จุดหลังต้นไม้หมี ประมาณ330
จริง
ข้างหน้ามึง75 75 75 75 75 ขวาครับ 75 ขวา
โอ้ยเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่หลบ
ไปปาดมันนะ
หลบอยู่ครับหลบก่อนครับหลบครับ
ปาดมันดิปาดมัน
ไม่ได้ไปไม่ได้หลบ ยก เป็นหมีจุก
หลังต้นไม้ละ
แดกจ้า
นู่นเนี่ย
กูเห็น
ไม้ขวา W
เพื่อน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  เพื่อนกูอยู่ไหน
เนี่ย
โอ้ยเย็ดแม่ข้างหน้ากูเพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนี้ เพื่อนตรงนี้เพื่อน
ทากาไก
ควายอีกโอ้ยสัตว์
ทากาไกซาซาเกโย ว้า
ไอ้เหี้ย